ตั้งค่าแจ้งเตือนสำหรับกล้องวงจรปิด DAHUA เริ่มต้นด้วยการเข้าไปที่เมนูหลักนะครับ ถ้าของใครต้องใส่รหัสผ่านก็พิมพ์ได้เลยนะครับ อันนี้ผมล็อกอินไว้อยู่แล้วก็เลยไม่ต้องใส่รหัสผ่านนะครับ เข้าที่นี่นะครับ มาที่เมนูหลักเสร็จแล้วเข้าที่อัจฉริยะตัวนี้นะครับ แล้วก็เข้ามาที่ SMD ตัวนี้ครับ แก้ไขครับ เข้ามาที่ พารามิเตอร์ SMD นะครับ พารามิเตอร์ SMD นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูที่เปิดใช้งานตัวนี้นะครับ ต้องเปิดใช้งานนะ แล้วก็เลือกที่มนุษย์ แล้วก็ยานยนต์ ตัวนี้นะครับ กล้องของ DAHUA เนี่ยมีความสามารถด้าน AI เข้ามาให้แล้ว เป็น AI ตัวเริ่มต้นของ DAHUA แต่ต้องบอกว่ามีความแม่นยำสูงมากนะครับ ตัวนี้เชื่อถือได้ในระดับหนึ่งเลย โอเค หัวข้อต่อไปเราก็ต้องมาดูที่ตารางเวลาครับ เราอยากจะให้มันแจ้งเตือนตอนไหนบ้างนะครับ อันนี้ก็คือแจ้งเตือนตลอด 24 ชั่วโมงเลยทั้ง 7 วัน อันนี้ก็ปรับเอาตามของแต่ละคนใช้งานได้เลยตั้งค่าหลักๆคือแค่นี้เลยนะครับ ก็สามารถทำงานได้แล้วกดนำไปใช้ อันนี้อย่าลืมนะครับ เราอยู่ที่ช่อง1นะ ถ้าของใครที่มีหลายช่องก็ต้องตั้งทุกช่องนะครับ มันแยกกัน ต้องตั้งทุกช่องนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดนำไปใช้ด้วยนะครับคราวนี้ก็ต้องไปดูเพิ่มเติมของที่เป็นในฝั่งของมือถือ ในมือถือเราก็ต้องตั้งค่ารับการแจ้งเตือนด้วย ก็ต้องบอกว่าทำควบคู่กันนะครับสำหรับ DAHUA ต้องดูทั้ง2อัน อันแรกก็คือเรื่องของที่หน้าเครื่องก็คือตัวนี้ อันที่2ก็คือเรื่องของในแอปพลิเคชันในมือถือ
ก็สุดท้ายนี้อย่าลืมครับ
สุดท้าย
ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย แล้วก็มีคำถามอะไรก็พิมพ์ไว้ที่คอมเมนต์ได้เลย เดี๋ยวผมมาตอบให้ ขอบคุณมากครับ